สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีการเปิดเผยนะครับว่าจากกรณีที่ทางด้านคุณอภิวัฒน์ขันทองกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีและประธานคณะกรรมการตรวจสอบและดำเนินคดีแก่ผู้เผยแพร่ข้อความอันเป็นเท็จที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติหน้าที่ของนายกรัฐมนตรีรวมถึงคณะรัฐมนตรีและการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามกฎหมายผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือว่าคตสนะครับซึ่งเป็นตามคำสั่งของนายกรัฐมนตรีที่ สามสิบสองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้แจ้งความกับพนักงานสอบสวนสน.นางเลิ้งให้ดำเนินคดีกับทางด้านนางอมรัตน์โชคประมิตรกุลสสพรรคก้าวไกลที่ได้โพสต์ข้อความลงในบัญชี Twitter ซึ่งเปิดเป็นบัญชีแบบสาธารณะบุคคลทั่วไปสามารถเข้าถึงได้โดยทางด้านเจี๊ยบอมรัตน์โชคประมิตรกุลนั้นเนี่ยได้โพสต์ข้อความเมื่อวันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยข้อความว่าโจรอุ้มโจรเจ้าข้าเอ๋ยใช่เลยนายกโจรอุ้มเด็กเดินยานายกก็ปล้นเขามาเจ้าข้าเอ๋ยแล้วก็ติดแฮชแท็กอยากฟ้องก็ฟ้องมาเลยเจ้าข้าเอ๋ยซึ่งถือเป็นถ้อยคำที่เป็นการดูหมิ่นทำให้ถูกเกลียดชังและเป็นข้อความอันเป็นเท็จจึงเข้าแจ้งความไว้โดยมีทางด้านพันตำรวจโทอาทิตย์ดอนนันชัย รองผู้กำกับ สอบสวนสถานีตำรวจนครบาลนางเลิ้งเพื่อให้ดำเนินการรวบรวมพยานหลักฐานดำเนินคดีกับทางด้านนางอมรัตน์โชคประมิตรกุลหรือว่าเจี๊ยบเนี่ยนะครับให้ได้รับโทษตามกฎหมายล่าสุดพบว่าทางด้านพันตำรวจโทนิติธรตติชยานนท์รองผู้กำกับการสอบสวนสน.นางเลิ้งได้ขออนุมัติหมายจับจากศาลอาญากรุงเทพใต้เพื่อออกหมายจับทางด้านเจี๊ยบอมรัตน์โชคประมิตรกุลแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับในข้อหาหมิ่นประมาท นายกรัฐมนตรีด้วยการโฆษณาและมีเหตุอันควรเชื่อว่าผู้ต้องหาจะหลบหนีจึงดำเนินการขอศาลออกหมายจับดังกล่าวนะครับ ซึ่งมีรายงานว่าทางด้านเจี๊ยบอมรัตน์โชคประมิตรกุลตอนนี้ได้รับหมายจับเป็นที่เรียบร้อยและจะเดินทางเข้าพบกับพนักงานสอบสวนที่สน.นางเลิ้งในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนี้นะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับที่ผ่านมานั้นต้องบอกว่าเจี๊ยบอมรัตน์โชคประมิตรกุลนั้นเนี่ยมีหลายครั้งนะครับที่โพสต์ข้อความมินเมนะครับในการที่จะทำให้คู่กรณีนั้นสามารถแจ้งความดำเนินคดีได้แล้วก็นี่เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ทางด้านนายอภิวัฒน์ขันทองนั้นไปแจ้งความดำเนินคดีกับเจี๊ยบอมรัตน์โชคประมิตรกุลนะครับท้ายที่สุดเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นเนี่ยก็ดำเนินการในการออกหมายจับเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ต้องรอดูว่า สิบห้า พฤศจิกายนนี้เจี๊ยบนั้นจะไปพบกับพนักงานสอบสวนที่สน.นางเลิ้งตามที่มีการรายงานข่าวเอาไว้หรือไม่นะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามอีกเรื่องหนึ่งครับที่ช่องTHA Internews นั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันในช่วงนี้ครับ